ภาษาพาทีบทที่ 3 ป่านี้มีคุณ เขียนตามคำบอกครั้งที่ 1 คำที่ 1 กระแสพระราชดำรัส กระแสพระราชดำรัส
อันนี้
เดี๋ยวก่อนครับหนูหาโน้ตบุ๊กอยู่ครับ
คำที่ 2 ขมีขมัน ขมีขมัน
ใครไม่ทันข้ามไปเลยนะคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
ใครไม่ทันข้ามไปเลยนะคะ
ไม่ทันค่ะ
ข้ามไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวครูทวนให้ทีหลังนะคะ ทันคำไหนตามคำนั้นให้ทันค่ะ
คำที่ 3 ระบบนิเวศ
ระบบนิเวศค่ะ
ระบบนิเวศ
คำที่สาม คำที่สอง ขมีขมัน คำที่สาม ระบบนิเวศค่ะ
คำที่ 4 เลน เลน
คำที่สี่ เลนค่ะ คำที่สี่ เลนค่ะ
คำที่ 5 อนุรักษ์ อนุรักษ์
คำที่ห้า อนุรักษ์ค่ะ อนุรักษ์ค่ะ
คำที่ 6 อ่าว อ่าว
คำที่หก อ่าวค่ะ คำที่หก อ่าว
คำที่ 7 หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ คำที่ 8 หิ่งห้อย หิ่งห้อย
สวัสดีค่ะ Kru Elle
คำที่แปด หิ่งห้อยค่ะ
คำที่ 9 ป่าชายเลน
คำที่เก้า ป่าชายเลนค่ะ
ป่าชายเลน
ป่าชายเลนนะคะ
Kru Elle ค่ะ หนูเพิ่งเข้ามา หนูเข้ามาไม่ทันค่ะ
หนูเข้ามาไม่ทันค่ะ Kru Elle
พรุ่งนี้จะไม่ทวนให้แล้วนะคะเพราะว่านัดเวลาแล้วนะคะ
คำที่ 10 ประกาศ ประกาศ
เดี๋ยววันนี้จะทวนให้หนึ่งรอบแต่พรุ่งนี้จะไม่ทวนให้แล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องตรงเวลานะคะ ใครไม่ทันนะคะเตรียมฟังอีกรอบหนึ่งนะคะรอบสุดท้ายนะคะถ้าไม่ทันรอบนี้ก็คือได้แค่ไหนได้แค่นั้นเลยนะคะแล้วก็แก้ตามที่ ข้อไหนที่ไม่ทันก็คือต้องแก้ด้วยนะคะ อันนี้อยากจะฝึกเรื่องความตรงต่อเวลานะคะเพราะว่าครูแจ้งไปเรียบร้อยแล้วทุกคนรับทราบนะคะว่าให้ 8:50 แล้วคุณครูก็เลทให้ 5-10 นาทีนะคะ ก็ยังมีบางคนเข้ามาไม่ทันนะคะก็ไม่เป็นไรใครที่ไม่ทันก็ ข้อไหนคำไหนไม่ทันก็เขียนเลยค่ะเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
แก้กี่คำคะ Kru Elle
ข้อหนึ่งกับข้อสองกับข้อสาม
เคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะตั้งแต่ต้นของการเรียนน่ะ
แก้สามคำครับ
3 คำ
แก้สามคำ
เราต้องจำข้อมูลเบื้องต้นเรื่องของตัวเองนะคะ
ครูครับหนูไม่ทันข้อสอง ข้อสาม ครูครับหนูไม่ทันข้อหนึ่งข้อสองกับข้อสามครับ
ถาม ทุกครั้งก็ตอบได้แต่ว่าเราควรจะจำเรื่องของเรา ได้บ้างนะคะ อ่ะ รอบที่2นะคะ ไม่ทันก็คือคำนั้นไม่ได้คะแนนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจนะคะ ไม่มีใครตะโกนขึ้นมาว่าหนูไม่ทันหนูไม่ทันก็คือไม่ทวนให้แล้วนะคะเพราะว่านี่คือรอบ2นะคะ คือเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยเราทำได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเราใช้เวลานานเกินไปเนี่ยก็คือมันไม่อยู่ในกฎกติกาที่มันควรจะเป็นเราบอกว่าเราทำเลขได้แต่เราใช้เวลา เราทำเลข20ข้อเราทำได้แต่เราใช้เวลาครึ่งวันอย่างเงี้ยใครเขาจะรอหนูละลูกนะคะมันมีเวลาจำกัดของมันนะคะทุกเรื่องนะคะ อ่ะ ไปเลยนะคะ ดังนั้นตั้งใจฟังนะคะไม่ทำอย่างอื่นนะคะ
คำที่หนึ่ง กระแสพระราชดำรัส กระแสพระราชดำรัส คำที่สอง ขมีขมัน ขมีขมัน คำที่สาม ระบบนิเวศ ระบบนิเวศ คำที่สี่ เลน เลน คำที่ห้า อนุรักษ์ อนุรักษ์ คำที่หก อ่าว อ่าว คำที่เจ็ด หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ คำที่แปด หิ่งห้อย หิ่งห้อย คำที่เก้า ป่าชายเลน ป่าชายเลน คำที่10ประกาศ ประกาศ
ทวนให้หนึ่งครั้งแบบเร็วๆนะคะคำที่หนึ่ง กระแสพระราชดำรัส คำที่สองขมีขมัน คำที่สามระบบนิเวศ คำที่สี่เลนคำที่ห้าอนุรักษ์คำที่หก อ่าวคำที่เจ็ด หอยแมลงภู่ คำที่แปด หิ่งห้อย คำที่เก้าป่าชายเลน และคำที่10ประกาศค่ะ พร้อมจะตรวจหรือยังคะ พร้อมตรวจหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ แป๊บนึงนะคะ ตรวจได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูตรวจด้วยนะคะ กระแสพระราชดำรัสขมีขมัน ระบบนิเวศ เลน อนุรักษ์ อ่าว หอยแมลงภู่ หิ่งห้อย ป่าชายเลน และประกาศนะคะ อ้าวคุณครูได้10 เต็ม
ได้10ค่ะ
10นะคะ ได้10 เต็ม 10 เลย
เจมี่ได้ 10 ครับ
โฟกัสได้ 10ค่ะ
คนตรวจคือโน
โมจิได้9 ค่ะ
รสนะคะ
คานิ้นได้7ค่ะ
ทัฟเฟิลได้8ค่ะ
คนตรวจคือโนรสลงชื่อก่อน
โมจิได้ 9 ค่ะ
นะ
เมษาได้7ค่ะ
โอเค มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เมษาได้7ค่ะ เมย์ได้10ค่ะ
เจมมี่ได้10ครับ
โค้ดได้7ครับ
โฟกัสได้10ค่ะ
เสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ข้าวปุ้นได้8ค่ะ
ได้9คำครับ
เสร็จยังคะ ได้เท่าไหร่
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่มี
หนูได้เมษาได้7 ค่ะ
หนูปิดไมค์กันหมดเลยจน
โฟกัสได้ 10 ค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเนาะ เมษาได้เท่าไหร่
โฟกัสได้10ค่ะ ข้าวปุ้นได้8ค่ะ
เมษาได้เท่าไหร่คะ
พุธได้7เมษาได้7ค่ะ
ครับ
อะไรนะคะ
ได้8
ได้8อ่ะหนูแก้เลยลูกหนูแก้เลยค่ะ แก้เลยคำละ3คำนะคะแก้เลย แก้เลยนะคะจะได้ไม่มีงานค้างนะคะ มีใครได้น้อยกว่า5ไหมลูก
เบสิกบอกเบสิกได้5ครับ
อ๋อก็ใช้เวลานานนะสิ เดี๋ยวไม่ได้เรียนต่ออ่ะให้เวลาแป๊บเดียวนะคะให้เวลาแค่ แป๊บเดียว
มันนี่เป็นชีวิตไม่มีชีวิต
แก้คำละ3คำอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะลูก เดี๋ยวเราจะเรียนหลักภาษาที่เหลือนะคะของบทที่2นะคะแล้วเราจะได้ขึ้นบทที่3นะ จะมีคำไหนนะที่เรารู้สึกว่ามันยากๆเนาะ คำนี้อาจจะไม่ยากแต่ยาวยาว
กระแสพระราชดำรัสค่ะ
ยาวเนาะมันอ่ะยาวอันนี้จะยาวหน่อย
ยาวจนเขียนไม่ทันเลยค่ะครู
อันนี้ อ่ะ
ยาวจนเกือบไม่
อันนี้ งง
ยาวไม่ทันแล้วครับ
อันนี้อาจจะใส่สระอะ อันนี้อาจจะงงว่ามีตัวการันนะคะ อันไหนอีก อันนี้อาจจะ ใช้ตัวสะกดผิดใช่ไหมคะ
แก้เสร็จแล้วค่ะ
ครูครับ ตัวหนูเขียนเป็นสอเสือครับตัวีเนี้ย
ก็จะม
ครับ
เขียนเป็นสอเสือ
หนูผิดไหม
ใครเขียนจอคะ
ไม่ เพื่อน ครูครับหนูเขียนหอยแมลงภู่ผิด
อะไรลูก เราเขียนตรงไหนอะลูก
เขียนตรงพอสำเภาเปลี่ยน
ตรงไหนผิด เป็นพอผู้
พอสำเภาเปลี่ยนให้เป็น
พอพานพอผู้อะ
พอผะ
พอพาน
พอ
หนูเขียนพอ
พอพาน
ให้เป็นตัวผู้ครับ
โอเค อ่ะ อันนี้ผิด อ่ะ
ใช่หนูก็เขียนแบบนั้นเลยครู
ตรงไหนผิดตรงไหนอีกผิดตรงไหนอีก อ่ะ ทีนี้จำได้แล้วนะ เขียนถูกแล้วเนาะ มีใครเขียนขมีขมันใส่สระอะมั่ง
ระบบ
มีไหม
ของหนูใส่ไปแล้วครับตอนแรกแต่ว่านึกออกว่ามันไม่ต้องใส่นี่หว่าแล้วก็เลยลบ
พุทธทำไมไม่เปิดจอวันนี้ไม่เปิด VO อะลูก พุทธไปไหน
เปิดนะครับ
นะ เปิดยัง โอเค เปิดแล้วค่อยยังชั่วหน่อย นึกว่าหายไปไหน <laughs> นึกว่าแอบไปกินโฟร์โมสอยู่ อ่ะ พอแล้วเนาะ เสร็จยัง
ต้องกินทุกวันครับ
มา เดี๋ยวเราเรียนต่อนะคะ เดี๋ยวเราเรียนหลักภาษาต่อ เดี๋ยววันนี้จะให้ทำทักษะภาษานะ ดังนั้นตั้งใจเรียนนะคะ เรียนให้เข้าใจแล้วเดี๋ยวจะได้ทำแบบฝึกหัดถูกนะคะ เป็นแบบฝึกหัดของ ล่วงหน้าไปเลยนะคะ อาจจะมีหลายหน้าหน่อยนะคะ เพื่อให้เราจบบทที่2นะคะ เดี๋ยว ครูไม่รู้จะสอบให้ยังไงอ่ะในนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูสอบเองแล้วกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งเรียนแล้วอย่าเพิ่งทิ้งความรู้ไปนะคะ ก็คือเปิดเทอมมาเดี๋ยวคุณครูจะ ทวนให้นะคะ เพราะเราเรียนไปแล้วก็เรียนไปย้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบ แล้วก็จะทวนให้อีกรอบหนึ่งก่อนสอบนะคะ ไม่น่าจะยากนะ อย่างบทที่1เนี้ยก็จะทวนเนื้อหาให้นะคะ แล้วก็จะทวนหลักภาษาให้นะคะ อักษรไตรยางนะเราเรียนโอ้โหวันสัปดาห์ละ1เรื่องเลยนะ อักษรกลางสัปดาห์หนึ่งวันหนึ่ง อักษรสูงวันหนึ่ง อักษรต่ำเดี่ยววันหนึ่ง อักษรต่ำคู่วันหนึ่ง ก็คือเรียนค่อนข้างละเอียดนะคะ ดังนั้นก็น่าจะยังจำได้เนาะ หวังว่าเนาะ ยังจำได้ แล้วก็ เป็นเรื่องของการท่องจำแบบมีเขาเรียกอะไร มีวิธีการท่อง ดังนั้นเดี๋ยวหนูทวนนิดนึง น่าจะรื้อฟื้นกลับมาได้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปสอบกัน ข้อสอบก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เดี๋ยวจะได้คะแนนได้ดีๆนะคะ บางทีสอบออนไลน์อย่างเงี้ย ครูก็ไม่รู้ว่าหนูวอกแวกไปฟังอย่างอื่น หรือไปเล่นอย่างอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ไม่กล้าให้สอบ เดี๋ยวคุณครูคุมสอบเองดีกว่า ตอนช่วงเปิดเทอมนะคะ ตอนนี้หนูฝึกทำแบบฝึกหัดไปก่อนนะคะ ทวนนิดนึง เราเรียนบทที่1เนื้อเรื่องไป เรียนหลักภาษาไปนะคะ เกี่ยวกับไตรยางศ์นะคะ แล้วก็เรียนเนื้อเรื่องบทที่2ไปนะคะ บทที่1ก็จะเป็นอะไรนะ บทที่1เรียนเรื่องอะไรนะ จำชื่อบทได้ไหม ยาวๆหน่อย ยาวกว่าบทที่2ปฏิบัติอะไรลูก
ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว
การปฏิบัติการสายลับจิ๋วครับ
ปฏิบัติการสายลับจิ๋วเราเป็นนักสืบกันนะคะ
จิ๋ว
บทแรกแล้วก็หลักภาษาเราก็เรียนเรื่องไตรยางศ์นะคะ
ปฏิบัติการสายลับ ปฏิบัติการสายลับ
พอบทที่2ปุ๊บบทที่2เราก็มาเรียนเรื่อง อะไรเอ่ย
แต่เด็กชื่อไว้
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 แต่เด็กซื่อไว้เรื่องของชา
ชามา
มา นะคะ เรื่องของชามานะคะ ส่วนในหลักภาษาเรา กำลังจะเรียนนะคะ ตอนนี้เขียนตามคำบอกนำไปนิดนึง แต่น่าจะตามทัน
ไม่มีใครทัก
เดี๋ยวเนื้อเรื่องเราน่าจะตามทัน เพราะว่าบทนี้คำค่อนข้างยาวเยอะ ครูก็จะให้เขียนเยอะขึ้นนะคะ จะให้เขียนหลายรอบมากขึ้นนะคะ หนูจะได้จำได้นะคะ เอาล่ะ ไปเรียนเรื่องหลักภาษานะคะ เราไปทบทวนตัวสะกดกันนะคะ ทบทวนตัวสะกดนะ พร้อมยังลูก ถ้าหนูอยากเห็นชัดๆหนูก็ เปิดหน้า 27นะคะภาษาพาทีหน้า27ดูตามไปด้วยนะคะ มันจะเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้คุณครูขึ้นจอให้หนูจะได้ดูสะดวกสะดวกนะคะ มีบนจอให้ดูด้วยนะคะ เจออย่างลูกหน้า27นะคะ เรามาทบทวนตัวสะกดนะคะทบทวนตัวสะกดกันนะคะ
แล้วค่ะ
คำแรกนะคะคำแรกคำว่า ขานะคะ คำว่าขาพอเราใส่ตัวสะกดเข้าไปขออาขา ขางอ ขาง ขางไม่โท
ข้าง
ข้างครูอ่านขาหนูอ่านข้างแล้วก็ หนูอ่านอย่างนี้ได้ไหมขออาขางขออางอขางขางไม่โทข้างอย่างนี้ได้ไหมคะ แล้วก็ขออาดอ ขาดได้ไหมคะ พอครูอ่านติหนูก็ตออีงอ
ได้
ติง
จริง
ตออีดอติดได้ไหมคะ ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้
ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ช่วยกันนะคะเดี๋ยวคุณครูทำสัญลักษณ์ให้ดีกว่านะคะว่าครูอ่านถึงไหนแล้วนะคะ เอาสีส้มนะคะอ้าวขาค่ะ
ข้าง
ขออางอขางไม่โท
ไม่โถข้าง
ข้าง
ข้าง
ขออาดอ
ขออาดอขา
ขา ด ปออาปา
ปออายอปาย
ปอ อากอปากต่อไป ตออีติ
ตออี
ออี
ติ
ติ
ตออี
ตออีดอ
ตอติด
ติ
ติดอ้าวบออีบี
แค่นี้ก่อน
บอ